มีวิธีการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยพลังบวก เป็นการกระตุ้นให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเพื่อบรรลุเป้าหมายของเรา จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้น ฉันตื่นขึ้นมาทุกเช้า รู้สึกขอบคุณชีวิต ฉันกล้าหาญ ฉันท้าทายทุกเรื่องที่ฉันเติบโต ฉันตั้งใจเกี่ยวกับความสุขของฉัน ฉันใจเย็น กล้าหาญ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิต เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ฉันมีพลังตลอดทั้งวัน ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ สิ่งที่ฉันปรารถนาเป็นจริงเสมอ ฉันมีคนที่รักและมีแรงบันดาลใจทุกวัน ฉันกล้าหาญมุ่งมั่น ฉันตื่นเต้นที่จะได้พบสิ่งใหม่ๆที่ดีกับชีวิต ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักและชื่นชมตัวเอง ฉันมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง ฉันสนุกกับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันชาญฉลาด ฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยม ฉันมีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ ฉันมั่นใจในความสามารถของฉัน ฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ และฉันเชื่อว่าฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้น ฉันเรียนรู้จากความล้มเหลวของฉัน ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันทำ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ฉันตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ฉันใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ฉันมีความสามารถมากมาย ฉันหลงใหลในการพัฒนาตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และฉันก็ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ฉันดึงดูดความสำเร็จ ฉันมีสุขภาพดี ฉันดูแลตัวเองทุกวัน ฉันรักตัวเอง ร่างกายของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี ฉันรู้สึกยินดีกับร่างกายของฉัน ฉันมั่นใจในผิวพรรณที่สดใสของฉัน ฉันดูแลร่างกายด้วยอาหารที่ดี มีคุณภาพ ฉันไม่เปรียบเทียบร่างกายตัวเองกับผู้อื่น ฉันเรียนรู้ที่จะรักร่างกายของฉัน ฉันดูแลร่างกายของฉันด้วยความรัก ฉันเลือกทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพของฉัน ร่างกายที่ดีของฉันคือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดของฉัน ฉันเปิดรับความรักจากผู้อื่น ฉันรักและชื่นชมร่างกายของฉันเสมอ ฉันมองกระจกและขอบคุณเธอ ทุกวัน ฉันเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยความตื่นเต้น และพร้อมจะไปต่อเสมอ ฉันมีกำลังใจและแรงบันดาลใจอยู่เสมอ ฉันเรียนรู้กับการเติบโตในความสำเร็จของชีวิต ฉันเพิ่มผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันใช้เครื่องมือช่วยฉันในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และฉันขอความช่วยเหลือเมื่อติดขัดงานบางอย่าง ฉันมุ่งมั่นความสำเร็จเท่านั้น ฉันจะดำเนินการตอนนี้ ฉันทำงานให้เสร็จอย่างดี มีคุณภาพและทันเวลา ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะ ฉันมีจิตใต้สำนึกที่ดี และจรรยาบรรณที่ดี ฉันเป็นผู้นำทีมที่มีคุณภาพ ความคิดของฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ฉันเป็นคนมีวินัย เป็นคนมุ่งมั่นเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ฉันทำงานด้วยสมาธิอย่างเต็มที่ ฉันยอมรับคำวิจารณ์ที่ดีต่อฉัน ฉันดึงดูดความสำเร็จและความสุข ฉันมีความสม่ำเสมอและมีคุณภาพ ฉันเริ่มต้นและจบลงด้วยดีเสมอ ฉันชาญฉลาด ฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยม ฉันมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ฉันมั่นใจในความสามารถของฉัน ฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ และฉันก็เชื่อว่า ฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ดี ฉันเรียนรู้จากความล้มเหลวของฉัน ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันทำ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ฉันตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ฉันมีความสามารถมากมาย ฉันใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ฉันดึงดูดความสำเร็จ ฉันมีสุขภาพดี ฉันดูแลตัวเองทุกวัน ฉันรักตัวเอง ร่างกายของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดีสดใส ฉันรู้สึกยินดีกับร่างกายของฉัน ฉันดูแลร่างกายของฉันด้วยอาหารที่ดี มีคุณภาพ ฉันไม่เปรียบเทียบร่างกายตัวเองกับผู้อื่น ฉันเรียนรู้ที่จะรักร่างกายของฉัน ฉันดูแลร่างกายของฉันด้วยความรัก ฉันเลือกทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพของฉันเสมอ ร่างกายที่ดีของฉัน คือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด ฉันเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยความตื่นเต้นและพร้อมไปต่อเสมอ ฉันมีกำลังใจและแรงบันดาลใจอยู่เสมอ ฉันรักและหลงใหลในงานของฉัน ฉันสนุกกับการท้าทายใดๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันทุ่มเท และฉันก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ฉันฝึกฝนทำซ้ำทุกวัน ฉันก็ตื่นนอนตอนเช้าด้วยความรู้สึกที่สดชื่น เบิกบานอารมณ์ดี ฉันรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันทำ และฉันก็สามารถทำให้มันจบด้วยความสุขและความสมบูรณ์ทุกประการ ฉันเรียนรู้กับการเติบโตในความสำเร็จของฉัน ทุกๆวัน ฉันเพิ่มผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันมีวินัย และฉันก็ใช้เครื่องมือทำงานให้ฉันอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมุ่งมั่นที่ความสำเร็จเท่านั้น ฉันจะดำเนินการตอนนี้เดี๋ยวนี้ ฉันทำงานให้เสร็จอย่างดีมีคุณภาพและทันเวลา ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะในงานของฉัน ฉันมีจิตใจและจิตใต้สำนึกที่ดี มีจรรยาบรรณที่ดี ฉันเป็นผู้นำที่มีคุณภาพ ความคิดของฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ฉันเป็นคนมีวินัย เป็นคนมุ่งมั่น และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ฉันทำงานด้วยสมาธิอย่างเต็มที่ และยอมรับคำวิจารณ์ที่ดีต่อฉัน ฉันดึงดูดความสำเร็จและความสุข ฉันมีความสม่ำเสมอและมีคุณภาพ ฉันเริ่มต้นและจบลงด้วยดี ฉันรักและหลงใหลในงานของฉัน ฉันสนุกกับการท้าทายใดๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันทุ่มเทและเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ฉันฝึกฝนทำซ้ำทุกวันในงานของฉัน ฉันตื่นนอนตอนเช้าด้วยความรู้สึกสดชื่นเบิกบาน อารมณ์ดี ฉันรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันทำ และฉันสามารถทำให้มันจบด้วยความสุขและความสมบูรณ์ทุกประการ